การออกกำลังกายเพื่อชีวิตประจำวัน สนใจมากที่สุดเพราะเป็นการผสมผสานการออกกำลังกายแบบต่างๆ เข้าในโปรแกรมการฝึกเดียวกันในหลายปีที่ผ่านมา เราได้เล็งเห็นว่าการออกกำลังกายแบบนี้ได้ถูกพัฒนาให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเริ่มแรกนักกายภาพบำบัดได้นำแนวคิดการบริหารร่างกายแบบนี้มาใช้กับผู้ป่วยที่เข้ามาฟื้นฟูร่างกายหลังจากเกิด อาการเจ็บป่วยหรือเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งการบริหารร่างกายนี้จะสามารถทำได้ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงานหรือที่บ้าน เพื่อทำให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้เป็นปกติ การออกกำลังกายเพื่อชีวิตประจำวันคืออะไร การออกกำลังกาย เพื่อชีวิตประจำวันหมายถึงการฝึกฝนร่างกายเรา ให้แต่ละอวัยวะได้ขยับเขยื้อนหรือใช้ได้เต็มที่ใน แต่ละวันอย่างเช่นการยกของหนัก การก้มหยิบของที่อยู่บนพื้น การปีนขึ้นลงบันได หรือการอุ้มเด็กในขณะที่เราคุยโทรศัพท์อยู่เป็นต้น ถ้าร่างกายได้ฝึกฝนทำ ท่าทางการขยับเขยื้อนที่ถูกต้องแล้ว ก็จะทำให้เกิดความแข็งแรง และยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้น โปรแกรมการออกกำลังกายนี้จะเน้นหนักไปในกิจกรรมที่ต้องใช้กำลัง และกิจกรรมที่มีการขยับ ร่างกายบ่อยๆ แต่ใช้กำลังเพียงเล็กน้อย เพื่อกิจกรรมทั้งสองมาผสมผสานกัน ก็จะทำให้ผู้ฝึกรู้สึก ถึงการขยับร่างกายที่ถูกต้องเหมาะสม โดยส่วนใหญ่จะเน้นกล้ามเนื้อ แกนกลางของหน้าท้องและช่วงหลังตอนล่าง เพราะกล้ามเนื้อเหล่านี้มีความสำคัญในการเคลื่อนไหวของร่างกาย ข้อดีของการออกกำลังกายเพื่อชีวิตประจำวัน การทำงานที่เสถียรและดีขึ้นของกล้ามเนื้อ และข้อต่อต่างๆ ช่วยลด อาการบาดเจ็บเนื่องจาก การออกกำลังกายที่ไม่ถูกต้อง ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและยืดหยุ่นให้กับร่างกาย ขอบคุณครับ